มาดีครับมาดีครับ นี่ครับโดน สวยโคโวชัยไน <laughs> กดออกเลย <laughs> หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็ นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Eight Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact แอล โอ แอล Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนันและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop หรือ Facebook Richman Shop Line at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop โยวัสซาบดีรุ่นเมกาดีรุ่นดูไบดีรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยเด้อวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path กันอีกแล้วนะครับเป็นเกมแบบว่าแนว One Piece ต่อสู้ผจญภัยนะผมนะมีเล่นทั้ง iOS Android และคอมพิวเตอร์ พี ซี นะจ๊ะในวันนี้เราจะมาเล่นกันเลยนะครับก็วิธีการดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะ วิธีการดาวน์โหลดและสมัครนะครับอันนี้เป็นเซิร์ฟจีนนะมาเว้ยมาสู้เหล่งซีเป่งกันสักหน่อยนะคุณดู กูตีกูตึกเลยครับไป มาเด้ เย้เฮ้ย โตรปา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 โตรไอชิตรอยตุโตรปูเสื่อม มาดิฮะ โอ้รอบนี้เราเจอคุซันโรบินแล้วก็เอสมัดอัครีนะท่านผู้ชมนะ บ้ากับบากันนี่เสือ เอาดิเอาดิ เปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบสวย สวยสวยเอาดิโคตรเคาน์เตอร์สไตร์อ่ะเยอะนี่หนึ่งสองเอ้ยเอ้ยบากันเลยอือ อือ อือเอาดิโอ้โหตึงเปียะตึงจัดเลยอะวางทวงวางนี่เลยครับสวย เรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> คอมโบระดับเทพครับคุณดูสวัสดีน้อง อย่าร้องนะจ๊ะ ตัวใส่สวยอุ้ยโอ้โหหลบได้โรบินอย่างนั้นเหรอ ตูเหล่งซีเป๋งเออ สวยเออเป็นไงนะดีนะสวด ยินเจ็ดคำสวดอภิธรรมเจ็ดคืน อือ นี่แน่โดนโดน นี่แน่นี่แน่โดนครับบากายาเร่อือ สวยครับ มาดิ อืมอุ้ยโอ้โห บากะ อือ วะ สวยนี่แน่นี่ เรียบร้อยครับโคตรตรึง เอาแบบจบเกมไวๆนะคนดู จบเกมไวๆสู้เหล่งซีเป๋งสู้เหล่งซีเป๋งสู้เหล่งซีเป๋ง มาดิ สู้เหล่งซีเป๋ง มาดิครับมาดิครับ สู้เหล่งซีเป๋งนี่ นี่บากาลา อือ อืมโหโหจัดอะคนดูอันนี้หนวดขาวตอนหนุ่มนะ skill โคตรโคตรดีอะ นี่ พาครับสวย อือ เรียบร้อยครับโอ้โหจบเกมครับคนดูอย่างตรึง วู้ฮู้ เอาเรื่องจัดจ้านเอาเรื่องจัดจ้านคนดู อย่าให้พี่สู้เหล่งซีปิ่งนะคนดูนะกดตรอไม่รอแล้วนะไอ้หนุ่ม มาเว้ยมาเว้ย <coughs> อย่างตรึงอย่างตรึง มาเลยจ้าบ โดดครับ เดี๋ยว อู้เรียบร้อย สวยสวย อันนี้เจอคนนะคนดูรอบนี้ มาดิมาดิ
虫けらの顔など
สวย
覚えちゃいない。
นี่แน่นี่แน่โดนโดนโดน โดน เอ้ยเอาดิเอาดิ ว้านี่อืออืออือ สวยสู้เหล่งซีเป๋งสู้เหล่งซีเป๋ง <laughs> โอ้โหโคตรมันโคตรอันตรายอ่ะพี่ เอาดิ สู้เหล่งซีเป๋งครับ อุ้ย โอ้ย กำลังจะ skill เลยนะคนดู skill วืด skill วืดคนดู อือหือ อือหือ อาคาอินุนะคนดูตัวนี้ นี่เลยครับสวยสู้เหล่งซี่เป๋ง นี่เนี่ยนี่เนี่ยสู้เหล่งซี่เป๋งเอื้อ นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยเอาเรียบร้อยดีอย่างนั้นน่ะ สู้เหล่งซี่เป๋งสู้เหล่งซี่เป๋ง สู้เหล่งซี่เป๋งสวย โดน โดนโดนโดนเฮ้ยเอาดิเอาดิโหดจัด เฟง เฮ้ย อือ โดนอุ้ย นี่เนี่ยครับเป็นไงล่ะ <laughs> หันหลังหันหลังฟาดโอ้โหเมื่อกี้นี่อันตีวืดได้ไงวะคนดู เฮ้ยเกือบเป็นโดนัทละกรู สู้เหล่งซี่เป๋ง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่แน่ นี่แน่สวย อือ สู้เลยตีเป่งว้า โดนน้ำแข็งนะครับท่านผู้ชมนะกัดกิน บ้ากะ อยู่ไปก่อน เอาดิ นี่เนี่ยอุ้ย ไอซ์บริก สวยครับ ตีได้อยู่ อะ โดนเฉยเลย skill นี้ โดน เฮ้ย นี่ดิโดนโดน โดน โอ้ย วืดได้ไงคนดู skill skill เมื่อกี้นี้ อืม นี่แน่ เฮ้ยโอ้โหพลิกไปโดนได้ไงวะ <laughs> กูจะรู้อะไร มาดิ ไปครับ เอาดิ สวย สวย วู้ฮู้ เอาดิเอาดิ นี่เนี่ยครับ เรียบร้อย <laughs> มันไม่มี skill แล้วนะคนดูนั่นเลยโดน อย่านะจ๊บอย่านะจ๊บบอกเลยพี่นี่กดดันแบบเกมแบบโหดจัดน่ะบอกเลย เอาเว้ยเอาเว้ย สู้เหลงซีเปล่งสู้เหลงซีเปล่ง หมูเด้งหมูเด้งคนดู โอ้โหรอบนี้เจอตรึงนะฮะบอกเลย มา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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง โดดใส่ก่อนเลยอุ้ย อือสวยครับ นี่เนี่ยครับสวย อือ มาดิมาดิ อือ เฮ้ยโอ้โหมันกดเคาน์เตอร์ไวจังวะคนดู มืออย่างไวอ่ะ เฮ้ย
勝負は預けよう。
そう。
เฮ้ยกดโดนนี่ไงวะคนดูเมื่อกี้เนี่ย โอ้กูจะรู้เลย โอ้โหโอ้โห โอ้ย step ดีคนดู step ดีเล่นได้เล่นเล่นเล่นดีอยู่เล่นดีอยู่ไปได้อยู่ นี่ครับสวย
虫けらの顔など
เออ
哀れなり弱き者よ。
ว้ากะ นี่นะครับสวยโดน นี่เลยหมูเด้งหมูเด้งเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูครับน้องว่าตัวพี่โหดขนาดไหน
虫けらの顔など
โคโวชัยนาย
覚えちゃいない。
เอาดิเอาดิ
勝負は預けよう。
นี่ครับเรียบร้อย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  <laughs> อะไรเราน้องมัวแต่พลิกไปพลิกมา แวง
虫けらの顔など
นี่
覚えちゃいない。
สวยครับ เออ
勝負は預けよう。マネ。
นี่นะครับโดน โดน โดนเอาดิ แวง มาดีครับมาดีครับ นี่ครับโดน สวยโคโวชัยไน <laughs> กดออกเลย <laughs> เฮ้ย นี่มันจะเก่งเถอะ ก็ไม่เท่าไหร่นี่มันน้อง เดี๋ยวพี่โคกปราบเจอพี่โคกปราบทีละตัวละโอ้โหรอบนี้เจอชิกกี้คนดู ตัวโหดเลยนะบอกเลยตัวเนี้ย เอาลงยากอยู่ นี่นะครับสวยเปิดก่อนเปิดก่อนเปิดก่อนได้ปูด สวย เออ นี่นะครับสวยอือ อือว้าวบากายาเล่อืออือเอาดิ นี่ครับสวยอุ้ย อืมไม่โดนคนดู skill นี้ โอ้โหโหดจัดโหดจัดถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่ นี่นะครับสวย ว้า เนี่ยโคตรโกงเลยคนดูผมบอกเลยชิกกี้โคตรโกงนะโกงมากๆโกงแบบโกงจัดๆอะโกงจนแบบน่าเกลียดอะ อืมโดนเนี่ยแหละตาย <laughs> เอาดิโอ้โหคนดูผมโดนแค่ combo แบบ สองทีน่ะเกือบร่วง โดน อืมโอ้โห มันจิ๊บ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 บิงอยู่นะท่านผู้ชมนะ สวย เอาดิเอาดิ นี่ครับสวย เอาดิ เอาดิ มา อืมอืม อืมโหยกำลังจะ skill เลย
勝負は預けよう。
สวยนี่เนี่ยนี่เนี่ยกดออกไปอีกหนึ่ง กดออกไปอีกหนึ่งโคชัยไน เอาว่าเอาว่า ตึงจัดตึงจัด สวย <laughs> มันต้องเล่นมันต้องเล่น วิ่งมาไม่ถึงนะครับพวกคนดูเมื่อกี้นี้ นี่เนี่ยครับสวย อืมอุ้ย อุ้ยโอ้โห แมงอะไรมันบินไปบินมาแถวนี้ ยุงนี่มา
虫けらの顔など
นี่
覚えちゃいない。
สวยครับ โอ้ย นี่เนี่ยครับสวยกดทันอยู่จังหวะนี้จังหวะดีเลยแหละ เอาดิเอาดิ นี่เนี่ยครับสวย โดน
勝負は預けよう。マネー。
สวย สวย สวยว้า โดนอันตีมันก่อน เออเอาเรื่องจะจัด อืม ไปครับโดนเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยลบไม่ได้อุ้ย นี่เนี่ยครับรูด โดนโดนรัวๆนี่เนี่ย นี่เนี่ยครับโดน แตก <laughs> โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path นะสำหรับวันนี้บิโก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าเคอตึง